เรื่องต่อไปที่อยากจะคุยให้ฟังมีอยู่ว่าแล้ว Skill Matrix เนี่ยถ้าทำขึ้นแล้วมันตอบโจทย์กับมาตรฐาน ISO เก้าพันหนึ่ง โดยเฉพาะในเวอร์ชัน สองพันสิบห้า ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชันปัจจุบันของ ISO หรือเปล่า ถ้าจะตอบในประเด็นนี้นะครับ ต้องย้อนกลับไปดูข้อกำหนด เจ็ดจุดสอง ของมาตรฐาน ISO เวอร์ชันล่าสุด ISO เก้าพันหนึ่ง นะฮะ มันบอกว่าอย่างนี้ครับว่าไม่ได้เอาตามข้อความเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ตีความได้ว่าองค์กรจะต้องกำหนดความรู้ทักษะ หรือจะกำหนดพฤติกรรมการทำงานของคนด้วยก็ได้ แต่รวมๆเรียกว่าจะต้องกำหนด competence ออกมา คราวนี้ในแวดวงความรู้ของคนที่ทำงาน เอช อาร์ เนี่ยนะครับ คำว่า competence เนี่ยมันอาจจะเท่ากับ competency หรืออาจจะไม่ใช่ competency ก็ไม่ว่ากัน แต่ที่แน่ๆจะต้องกำหนดให้เห็นชัดเจนว่า ตกลงแล้วในตำแหน่งงานต่างๆเนี่ยจะต้องมีความรู้มีทักษะการปฏิบัติงานอย่างไร ดังนั้นองค์กรใดที่ใช้ระบบ Skill Matrix มันจึงตอบโจทย์มาตรฐาน ISO เก้าพันหนึ่ง แน่นอน เพราะเอาเข้าจริงๆแล้วในมาตรฐาน ISO เก้าพันหนึ่ง เองก็ไม่ได้บอกเป๊ะๆว่าตกลงแล้ว องค์กรจะต้องทำ competency ออกมาเป็นระบบที่ต้องมีความรู้ทักษะมีการระบุพฤติกรรมการทำงานหรือเรียกว่า attribute แต่อย่างใด หรือไม่ได้บอกเลยว่าตกลงจะเอาแค่ความรู้ทักษะเท่านั้น แต่ที่แน่ๆครับ อย่างน้อยจะต้องระบุให้ได้ว่า ในงานต่างๆ ในตำแหน่งงานนะมีหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆเหล่านี้จะต้องใช้ความรู้อะไรแล้วจะต้องใช้ทักษะในการปฏิบัติงานอย่างไร นั่นแหละครับ คือสิ่งที่อยากให้รู้ในเบื้องต้นก่อนใน chapter สั้นๆนี้นะครับ เวลาที่องค์กรจะทำเนี่ยท่านตัดสินใจได้นะว่าจะทำ competency เต็มระบบเลยไหม คือกำหนดเลยว่าในตำแหน่งงานต่างๆเนี่ยตำแหน่งงานใดจะต้องใช้ความรู้ ตำแหน่งงานใดจะต้องใช้ทักษะ ตำแหน่งงานใดจะต้องใช้พฤติกรรมการทำงานในเรื่องใดนะครับ หรือไม่เช่นนั้นก็จะระบุแค่ว่า ตกลงแล้วในตำแหน่งงานดึงใดเนี่ยจะต้องใช้ทักษะอะไร โดยปกติแล้วทักษะเนี่ย จะต้องมีความรู้ประกอบด้วย มีทักษะก็ต้องมีความรู้ประกอบ เราจึงละเรื่องความรู้ไว้ในฐานที่เข้าใจ หรือเอาความรู้เนี่ยไปกำหนดเป็นตัวชี้วัดสำคัญอันหนึ่งของทักษะ ท่านจะเห็นเลยว่าในระบบของ Skill Matrix ซึ่งเราจะได้คุยกันใน episode ต่อๆไปนะครับว่าการกำหนดตัวชี้วัดทักษะเนี่ยสำหรับระดับหนึ่งระดับสองเนี่ยสำคัญมากจะต้องมีเรื่องของความรู้มาก่อน และความรู้ก็จะได้จากการ โอ เจ ที ในเบื้องต้นนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยในทักษะระดับหนึ่งระดับสองของระบบ Skill Matrix เนี่ย มันก็มักจะระบุว่าผ่านหรือไม่ผ่านการ โอ เจ ที แล้วก็จะวัดว่าตกลงมีความรู้หรือ ไม่มีความรู้ในระดับที่คาดหวังไว้สำหรับแต่ละระดับทักษะนั้นนะครับ นั่นแหละครับคือเรื่องของ Skill Matrix ที่อยากให้ท่านรู้ เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดในเรื่องอื่นๆใน episode ต่อๆไปครับ หนึ่ง ระดับสองเนี่ยสำคัญมากจะต้องมีเรื่องของความรู้มาก่อน และความรู้ก็จะได้จากการ โอ เจ ที ในเบื้องต้นนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยในทักษะระดับ หนึ่ง ระดับ สอง ของระบบ Skill Matrix เนี่ยมันก็มักจะระบุว่าผ่านหรือไม่ผ่านการ โอ เจ ที แล้วก็จะวัดว่าตกลงมีความรู้หรือไม่มีความรู้ในระดับที่คาดหวังไว้สำหรับแต่ละระดับทักษะนั้นนะครับ นั่นแหละครับคือเรื่องของ Skill Matrix ที่อยากให้ท่านรู้ เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดในเรื่องอื่นๆใน episode ต่อๆไปครับ เรื่องของ Skill Matrix ที่อยากให้ท่านรู้ เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดในเรื่องอื่นๆใน episode ต่อๆไปครับ episode ต่อๆไปครับ